สวัสดีครับผมขณะนี้เรากำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับหุ้นสามตัวนะครับผมนะ นี่เลย True นะครับผมก็เป็นหุ้นตัวแรกนะครับที่ อ่าเออเป็นเป็น part แรกที่เพื่อนขอเข้ามาเนาะแล้วก็มีอัปเดตต่อ GUNKUL นะครับแล้วก็ XO นะครับ คลิปนี้จะมีอยู่สามตัวนะครับผมนะ ก็ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีปีใหม่นะครับผมเนาะเป็นคลิปแรกที่เรามาพูดคุยกันในปีหกเจ็ดนี้นะครับผม อ่ะ เข้ามาดูที่กราฟกันเลยนะครับผมก็ ตรงนี้ก็มีการแตกพานะครับผมของของหุ้นอ่า True นะครับผมอืม อ่าเขาเด้งขึ้นมาทำเป็น expanding leading diagonal นะครับผม นะก็เป็นสามเหลี่ยมปากเปิดนั่นแหละนะครับผม ก็ A B C D E จบขึ้น E แล้วก็ย่อลงมา แต่ย่อ <laughs> ย่อเหมือน fail fail สักหน่อยนะครับผมมันมัน failure นิดนึงนะ แล้วก็มีการ เด้งขึ้นไปนะครับผมเนาะแล้วก็มีย่อกลับลงมาตรงนี้นะครับผมอาจจะซูมเข้ามา เราก็แกะไอ้แกะนะครับผมเป็น small x wave นะครับ small x wave เนี่ยตัวนี้ คลื่นแรกเนี่ยเอ่ออ่ากรุ๊ปแรกของเขาเนี่ยมองเป็น zigzag นะครับผมก็คือตัวนี้ดูตรงเมาส์นะเนี่ย A B C ตรงนี้เป็น zigzag เด้งขึ้นมานะครับผม เป็น X นะครับผมขึ้น X นะ อืม ส่วนจะ X กับอะไรนะครับผมเนาะคือ ถ้าทรงนี้นะครับผมคือฐานแถวๆห้าบาทห้าบาทห้าตังเนี่ยมันไม่หลุดเนี่ยนะครับผมคือมันมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะทำ descending แต่ผมก็ยังไม่ไม่การันตีว่าเขาจะทำ descending นะครับผม แต่ผมมองว่าน่าจะทำน่าจะพักตัวในกลุ่มของ triangle นะครับอืม นะ small x wave ตรงนี้ถามว่าน่าเก็บหรือยังคือมันน่าเก็บแล้วนะ อันนี้ตามความคิดของผมนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เลยนะครับผมแถวๆห้าบาท แล้วก็ห้าบาทห้าตังเนี่ย คือมันเป็นฐานเก่าของเขาก่อนที่เขาจะ เอ่อมีการแตกพานะครับผมเนี่ยหนึ่งนะครับผม อ่า สองนะครับผม สามนะ สี่นะครับผมนะคือผมมองว่า ตรงนี้บริเวณนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะมีนัยยะนะครับผมนะซูมเข้ามานะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆสักหน่อยนะครับผมเนาะเพราะว่าคลิปนี้มีสามตัว นะครับ อ่ะ ซูมเข้ามานะครับผม กลุ่มนี้เรามองเป็น triangle นะครับผม คือเห็นจากเค้าโครงแล้วเนี่ยนะครับ คือมันก็เห็นทรงนี้ นะครับผม อืม นะ นะครับ ทิศทางมาทางนี้นะครับผมก็เป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น A B C D เหลืออีกหนึ่งคลื่นนะครับผม แล้วก็ E นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราแทงเป็น descending triangle นะครับผม นะ อ่ะ เดี๋ยวใส่ชื่อเข้าไปเลย นี่คือ อ่า โอ้ย descending triangle นะครับผม นะ เรามองว่าการทำ small x wave ของ True รอบนี้นะครับผม น่าจะเป็น zigzag นะครับผม X กับ descending triangle นะครับผม อยู่ในกลุ่มของ double นะครับผม เนาะ ก็มี น่าจะมีอยู่สองคลื่นนี่แหละนะครับผม อ่า นี่คือ เขามีแพทเทิร์นนะครับผมนะ อ่า คือมันน่าสนใจก็คือเรา เราสามารถที่จะพอที่จะคาดคะเนได้นะครับผม เพราะว่าเขามีแพทเทิร์น สองนะครับผม สัญญาณกับตัวของเขามีนะ ก็คือเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ย ยก low ขึ้นนะครับผมนะ ในขณะเดียวกันที่ อ่า high ของเขาเนี่ย มันย่อลง นะครับผม อืม อันนี้คือ bullish divergence นะครับผม หุ้นจะกลับตัวเนี่ยนะครับ คือเขาต้องทำ bullish divergence คือผมก็พูดอยู่บ่อยๆนะครับ นะ เพราะฉะนั้นสัญญาณแรกมานะครับผมทำ bullish divergence นะครับผม อ่า สัญญาณที่สองก็คือเขาทำ เขาน่าจะทำ descending triangle นะครับผม ถ้าผมแทงถูกนะ จบ มันต้องมาจบขึ้นอีแถวๆห้าบาท แล้วก็ห้าบาทห้าตังค์เนี่ย อีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วเขาถึงจะ เด้งนะครับผม อ่า ส่วนจะเด้งขึ้นไปเนี่ยทำแบบ impulse wave ไหมนะครับผม หรือ หรือจะพักตัวต่อนะครับผม เราค่อยมาแกะกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าคลื่นสุดท้ายเนี่ยเป็น triangle นะครับผม เออแต่ถ้าแต่ถ้าคลื่นนี้เป็น triangle คือมันควรที่จะจบ small x wave นะครับผม คือจะ x อะไรก็ช่าง zigzag x zigzag flat x flat นะครับผม คือมันได้หมดนะครับผม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้า pattern มันเป็นเอ่อ descending triangle เนี่ยนะครับผม คือมันจบ แต่ถ้าแบบ zigzag x zigzag เนี่ย มันอาจจะมีแบบ triple มันอาจจะไปจบแบบ triangle ก็ได้นะครับผมนะ แต่ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันทำ descending triangle แล้วสำหรับ True เนี่ย คือมันน่าจะจบแบบ small x wave ตรงนี้ขาลงของเขานี้นะครับผม คือผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะกลับตัวสำหรับ True นะครับสำหรับคนที่จะเข้าไปเล่นสั้นนะครับผมเอ่อผมแนะนำให้แบ่งไม้เข้านะครับผมก็แบ่งสักสามไม้สำหรับทุนสำหรับหน้าตักที่มีอยู่ที่จะเข้าตัวนี้ถ้าชอบตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปได้เลยนะครับผมราคาของเขาตอนนี้อยู่ที่ห้าบาทยี่สิบตังค์แต่ถ้าเกิดหลุดห้าบาทนะครับผมถ้าหลุดห้าบาทก็ ตัดขาดทุนไปก่อนนะครับผมรอให้เขายกตัวขึ้นมานะครับผมแถวห้าบาทแล้วก็ห้าบาทห้าตังค์เนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าใหม่ก็ได้นะครับผมเนาะคือจุดตัดขาดทุนเนี่ยมันแคบนะครับผมคือมันเข้าทางมากแล้วแบบ target ของเขาเนี่ยคือมันยังไปได้อีกไกลนะครับผมรอให้เขาจบขึ้น E ก่อนก็ได้รอให้เขา break pattern ขึ้นไปนะครับผม descending ตรงนี้แล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับผมนะ ไม่ไม่ไม่ได้เสียหายแต่สำหรับคนที่แบบ เอ่ออยากแบ่งไม้เข้านะครับผมมันก็เป็นการกระจายความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งก็เข้าได้เหมือนกันนะครับผมสรุปแนวรับอยู่ที่ห้าบาทนะครับ แล้วก็ห้าบาทห้าตังค์นะครับผม ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านตรงนี้เลยนะครับผม ผมให้ไปแค่แนวต้านเดียวนะ สำหรับ True อ่า ตรงนี้ บริเวณห้าบาทเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับผมขึ้นมานะครับผม เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นโซนนี้นะครับ นะก็คือเขาพักตัว ระยะหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับ True เนาะ ถ้าเขาเด้งขึ้นมาเนี่ย แน่นอนแล้วก็ชัดเจนมากนะครับผมก็ต้องมีการโยนขายใส่บ้างเป็นธรรมดานะครับอืม เพราะฉะนั้นก็เขาอาจจะจบขึ้นหนึ่งบริเวณแถวๆห้าบาทเจ็ดสิบห้าตังค์แถวๆนี้แล้วค่อยย่อลงมาทำขึ้นสอง สำหรับคนเน้นชัวร์นะครับผมรอให้เขาย่อย่อลงมาทำขึ้นสองก่อนก็ได้อันนี้คือสัญญาณกลับตัวอีกสัญญาณหนึ่งก็คือเด้งหนึ่งย่อสองผมพูดบ่อยๆในคลิปนะครับ ส่วนเขาจะพักตัวแบบซิกแซกหรือ correction flat เดี๋ยวเราต้องบันตามสำหรับคนใจเย็นๆนะ ไม่รีบร้อนอะไรรอให้เขาเด้งหนึ่งย่อสองก่อน ถ้าเขาพักตัวแบบ correction flat สวยนะครับผมสำหรับ True เนาะก็ประมาณนี้ ใจผมก็คือ แบ่งไม้เข้าไม้หนึ่งก่อนนะครับเด้งหนึ่งย่อสองแล้วเข้าค่อยเข้าอีกสักไม้หนึ่งก็ได้นะครับผมถ้าหลุดห้าบาท ห้าบาทห้าสิบ ห้า ห้าบาทห้าตังค์ถ้าหลุดลงมา สองสามช่องนี้ก็คือตัดขาดทุนหรือตัดขาดทุนห้าบาทไปเลยก็ได้นะครับสำหรับ True เนาะเจ็บน้อยๆนะครับผมนะเจ็บน้อยๆแต่เวลาได้เนี่ยเราต้องได้กำไรเยอะๆนะครับผม True ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ผมว่าเดี๋ยวเขาต้อง พักตัวอีกสักหน่อยนะครับผมไทยเอ่อ Descending Triangle ก็ยังไม่ครบครบขึ้นนะครับผมเนาะอืมสำหรับ True เนาะ ไปต่อกันที่GUNKULนะครับผม อ่ะGUNKULนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับผมถ้าเทียบกับ True อ่า <coughs> GUNKUL อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะดึงกราฟขึ้นมานะครับผม คือสัดส่วนมัน มันไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะสมอยเว็บตรงนี้ <laughs> นะครับ ผมก็ขยันขยอเหลือเกินเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมมาดูตรงนี้คือผมอยากให้เพื่อนดูตรงนี้นะครับผมGUNKULนะครับคือมันมันน่าสนใจตรงที่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ย อาร์ เอส ไอ เขายกโลนะครับผม นะยกโลขึ้นไป ในขณะที่ราคาของเขาเนี่ย ยังคงไหลล่วงลงมาอยู่นะครับผม ไฮนะไฮนะ นะครับผม ในในในบริเวณนี้ เออ นะ อันนี้คือบูริช นะครับผม bullish divergence นะครับอืม แล้วสัญญาณที่สองของเขานะครับผมสำหรับGUNKULนะครับที่แตกต่างจาก True เมื่อสักครู่นะครับผม คือเขาฟอร์มตัวแล้วนะครับผมฟอร์มตัวยังไง ตรงนี้เลยนะ เขา เด้งขึ้นมาทำคลื่นหนึ่งนะครับผม ย่อขึ้นสองขึ้นสองตรงนี้นะ เออ แล้วเขากำลังขึ้นไปทำคลื่นสาม นะครับ ย่อลงมาคลื่นสี่ อันนี้คือ pattern ที่เราแทงไว้ แล้วก็ขึ้นไปขึ้นห้าแบบ Impulse นะครับผมขึ้นสองของเขาเนี่ย เห็นไหมเห็นความแตกต่างหรือยัง True เนี่ย ยังไม่เด้งหนึ่งและยังไม่ย่อสองนะ True นะ ส่วน GUNKUL เด้งแล้ว ถามว่าหุ้นตัวไหนมีแนวโน้มที่จะไปก่อนกันก็คือต้องบอกว่า GUNKUL นะครับผม ขึ้นสองพักตัวแบบ correction flat นะครับ A B C นะครับผม ตรงนี้นะครับผมนะ เป็นอ่าอยู่ในกลุ่มของ Strong B อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมขอโน้ตไว้ก่อนนะครับผม อยู่ในหมวดของ Irregular Flat นะครับผม อืม จะบอกว่า running ก็ไม่ใช่ ถ้า running เนี่ยคลื่น C เนี่ยต้องย่อลงมาแถวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระหว่างของคลื่น A ไปคลื่น B นะครับผมเนาะ แต่อันนี้มันย่อลงมาลึกกว่า เพราะฉะนั้นต้องเป็น irregular flat คลื่น B สูงกว่าหัวของคลื่นหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็น strong B แล้วนะครับผม อืม นะ นะครับ ถ้าวัดดีๆเขาก็อาจจะอยู่ใน อาจอาจจะเป็น อ่า normal B ก็ได้นะครับผม นะ แต่นี่ผมก็แทงเป็น strong B นะครับ แล้วพอเขาพักตัวจบขึ้นสองแบบ correction flat เสร็จแล้วมันก็ไป เห็นไหม อืม แล้วก็มาเจอแนวต้านแถวๆนี้อยู่ แถวๆสองบาทแปดสิบตังค์แปดสิบสี่ตังค์แปดสิบห้าตังค์แถวๆเออแปดสิบหกตังค์แถวๆนี้แหละก็ติดๆอยู่หลายวันแล้วแหละนะครับผม แต่นะครับผมซูมเข้ามา GUNKUL นะครับผมเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า support แล้วนะ เขายืนอยู่ได้หลายวันแล้วนะ หนึ่งวัน สองวัน สามวัน สี่วันติดแล้วนะครับผม อืม ยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับผม เป้าต่อไปก็ อ่า ผมมองว่าเขาน่าจะมาแถวๆสามบาท แถวๆสามบาทประมาณนี้นะครับผม สามบาทสิบตังค์สิบสองตังค์ เออเพราะแถวแถวแถวนี้ก็ เป็นแนวรับที่มีนัยยะนะครับผมเด้งขึ้นมาเนี่ยเจอโยนใส่แน่ๆดูตรงเมาส์ผมนะกรอบนี้นะ ดูตรงเมาส์ผมนะเด้งขึ้นมานี่เจอโยนใส่แน่ๆ เพราะฉะนั้นเขาน่าจะจบขึ้นสามตัวนี้แล้วพักตัวลงมาทำ ขึ้นสี่แล้วค่อยไปขึ้นห้าต่อ ขึ้นสองเป็น correction flat แล้วขึ้นสี่ต้องเป็นซิกแซกนั่นเองนะครับ นะ รอบนี้นะครับผมGUNKULนะน่าจะขึ้นมาได้แถวๆสามบาทสี่สิบตังค์ ประมาณนี้คือสูงสุดๆแล้วนะครับผมแล้วก็มาเจอแนวต้านแถวนี้ดูตรงเมาส์ผม โยนใส่อีกนะครับน่าจะปรับตัวลงมาเป็น correction จะพักตัวแบบไหนก็เดี๋ยวค่อยไปแกะกันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เรามองเป็นช็อตเป็นช็อตไปผมกำลังจะอธิบายว่าGUNKULเนี่ย มัน มัน คือคือมันมันก้าวล้ำกว่า อ่า True แล้วนะครับผมคือมันไปไกลกว่าแล้ว True เนี่ยยังไม่ยกหนึ่งย่อสองเลยนะครับผมนะแต่อันนี้คือมันครบองค์แล้วนะครับผมสำหรับGUNKULเนาะ คือถ้าใครตามมาดีๆเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าแถวๆช่วง สองบาทห้าสิบ กว่าๆแถวๆนี้นะครับตอนจบขึ้นสองเนาะก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นไปมี take profit แล้วก็มีนะครับผมอืมสำหรับGUNKULอันนี้ผมก็ตามมาเรื่อยๆนะครับตามมานานแล้วGUNKULเนี่ยเข้าๆออกๆเข้าๆออกๆอยู่เนี่ย นะครับ ก็สวยนะครับผมGUNKULมองไปต่อนะครับผมแนวต้านต่อไปก็ สองบาทเก้าสิบตังค์นะครับผมสองบาทเก้าสิบแปดนะครับผม นะแล้วก็แถวๆสามบาทสิบตังค์สิบสองตังค์แถวๆนี้นะครับผม แนวต้านนะ มองไปต่อนะครับผม แล้วก็ แนวรับนะครับถ้าแบบเซนติเมนต์ตลาดอาทิตย์หน้าไม่ดีจริงๆนะ ก็น่าจะมาพักแถวนี้แหละ สองบาทเจ็ดสิบตังค์ ก็คือแถวๆนี้โอเคแต่อย่าหลุดลงไปลึกกว่านี้นะครับผมมันน่าเกลียดนะครับนะสำหรับGUNKUL <laughs> สีแดงตรงนี้นะครับมาพักได้พักได้นะครับ ก็คือหุ้นมันจะไปมันก็เหมือนกับเราแบบ จะกระโดดสูงนะครับคือมันต้องย่อก่อนมันถึงจะมีแรงส่งที่จะพุ่งขึ้นไปเนาะอืม สวยครับGUNKULสรุปแนวรับก็ลงมารับได้แถวๆสองบาทเจ็ดสิบตังค์นะแต่เรามองไปต่อนะครับสองบาทเก้าสิบตังค์สองบาทเก้าสิบแปดแล้วก็สามบาทสิบสองตังค์สำหรับGUNKULนะครับ อ่ะ ตัวที่สามนะครับผมก็เป็น XO นะครับผมอาทิตย์นี้อัปเดตต่อเนื่องสองอาทิตย์ติดแล้วนะครับผม XO นะครับผมก็มีการปรับตัวขึ้นมาแบบ Impulse Wave ขึ้นหนึ่ง ขึ้นสองนะครับผมขึ้นสามขึ้นสี่ขึ้นห้าขึ้นสองทำเป็น Correction Flat ขึ้นสี่ทำเป็น Zigzag นะครับผมเนาะ แล้วก็จบขึ้นห้าก็มีการปรับตัว นะครับ ลงมาแบบ correction flat นะครับ A B C เนาะขึ้น B เนี่ยฟอร์มตัวเป็น descending triangle นะครับผมคือคราวที่แล้วผมบอกว่าเฮ้ย จังหวะที่เขาฟอร์มตัวลงมาเนี่ยนะครับ คือถ้าเราเห็น pattern แบบนี้รูปทรงแบบนี้ และอยู่ในคลื่น B เนี่ยก็คือเราเราต้องรู้เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเฮ้ย เนี่ย ถ้าทรงนี้เนี่ยนะครับผมมันต้องลงมาทำอะไร ลงมาทำคลื่นสี่นะครับผมนะ คือผมมอง target ไว้แถวๆยี่สิบบาทยี่สิบตังค์แล้วก็สิบเก้าบาทหกสิบตังค์ ปรากฏว่า ลงมาไม่ถึงนะครับลงมาไม่ถึงเนาะเออ อาทิตย์ที่แล้วนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็น่าจะมีการ เก็บขึ้นมาแล้วแหละ ตรงที่เขาขึ้นมายืนบนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเส้นสีแดงตรงนี้ หรือไม่ก็มีหุ้นอยู่แล้วแหละอยู่แถวๆโซนนี้นะครับผมก็คือผมจะบอกว่าขึ้นมาเนี่ยชนฐานไอชนฐานของ descending ตรงนี้ดูตรงเมาส์ผมนะไม่ผ่านง่ายๆนะครับผมเพราะว่าโซนนี้เนี่ยเคยเป็นแนวรับอย่างมีที่มีนัยยะมากๆดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ยที่หนึ่ง ที่สองสามสี่ห้าหก ก็คือจะผ่านเนี่ย คือ volume ต้องมาจริงๆซึ่งดูสิครับ volume เขาดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ย มาแรงจริงนะครับผมนะ คือตรงนี้ก็ จบ C ไปเลยนะครับผม นะ สิ่งที่เขา ต้องทำก็คือยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์แถวแถวแถวนี้เนี่ย นะครับผม ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์แถวๆนี้เนี่ย ต้องยืนให้ได้นะครับผม ยืนให้ได้นะครับผม อืมต้องพักตัวให้ได้ซับแรงขายให้ได้นะครับผมไม่งั้นเขาจะย่อลงมานะครับผมอ่าถ้าสมมุติว่าเขาจะย่อเลยนะ คือผมมีมีเทคนิคอีกแบบหนึ่ง ผมก็จะตีสมมติว่าเขาขึ้นมารอบนี้ขึ้นมาสูงสุดได้แค่นี้นะ ผมจะตี retracement ขึ้นไปเลยนะครับผม Fibo ตัวนี้นะ เนี่ย retracement ตรงนี้นะครับอืม ผมจะตีขึ้นไปเลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดเขาหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือผมจะทิ้งแนว แนวรับไปเลยตรงนี้ นะ ปาดเป็นเลขกลมๆ ก็แถวๆยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ แถวๆนี้อ่ะ อ่า ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเส้น Fibo Retracement นะครับผม มันก็ไม่สวย นะ แสดงว่า target ของเขาเนี่ยยังอยู่แถวๆยี่สิบบาทแล้วก็สิบเก้าบาท หกสิบตังค์อยู่ดีนะครับ นะ รอบนี้เป็นแค่การ rebound สั้นๆแค่นั้นเองนะครับสำหรับ XO นะครับ ถ้าจะพักก็ห้ามหลุด หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเส้น Fibo ก็คือแถวๆยี่สิบ สองบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเป็นแนวรับเนาะ อืม ส่วนถ้าเขาพักได้แล้วเขาจะไปไหนนะครับผมสำหรับ XO ก็ ตรงนี้นี่ไง มีนัยยะซะเหลือเกิน อ่า แถวๆยี่สิบแปดบาท อืม อ่ายี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าตังค์นะ อ่าแถวนี้นะครับผมมีนัยยะมากๆนะครับผมถ้ายืนแถวๆอ่ายี่สิบห้าบาทได้ นะครับ แถวนี้ได้ ก็ ลุ้นไปต่อแนวต้านต่อไปที่ยี่สิบแปด ยี่สิบห้าตังค์แต่ถ้าหลุดลงมาเจอแรงขายตรงนี้ลงมาก็พักได้นะครับผมในแถวยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้าแต่อย่าหลุดนะครับไม่งั้นลงมายี่สิบบาทยี่สิบตังค์แล้วก็สิบเก้าบาทหกสิบตังค์แน่นอนนะครับผมลงมาจบคลื่น C นะครับผม นะ เออสำหรับ XO ก็ประมาณนี้นะครับผม อืม ใกล้แล้วแหละ นะครับผม แต่ถ้าเป็นผมนะผมแชร์ไอเดียผมนะผมจะรอให้เขาซับแรงขายก่อน นะครับ XO ถ้า sentiment ตลาดอาทิตย์หน้าไม่ดีเนี่ยนะครับผมผมมองว่าเจอเจอโยนใส่แน่ๆ XO นะครับเด้งขึ้นมา ทดสอบรอบแรกผ่านเลยเนี่ย volume มันต้องเจ๋งจริงแต่มันก็ volume แรงจริงนะแท่งนี้ดูสิ แต่ก็เริ่มแผ่วๆมาแล้วนะครับผม อาทิตย์หน้าถ้าอยากผ่านนะไปยี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าตังค์นะ volume นี้ต้องมาเยอะกว่านี้นะครับผมสำหรับ XO นะ อืม อ่ะ ก็ เป็นกำลังใจช่วยละกันนะครับผมโอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผม นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมที่ อ่าของผมมาแชร์เท่านั้นผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นสามตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปแล้วอยากให้ผมเนี่ย มาเปิดกราฟหุ้นตัวไหนนะครับผมก็สามารถโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้ ผมก็จะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมอืม เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับ ก็ ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ